โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Head Sick นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับก็ มาเล่น DayZ นะครับ ไม่ใช่ DayZ เกมแท้นะครับเป็น DayZ ของทาง AZ Server เขานะครับคลิปนี้ก็ประมาณว่าผมจะแบบยังไงล่ะจะมาลองเดินเล่นให้ทั่วแมปนะครับ แต่ก็คงไม่ทั่วแมปหรอกลองเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ขออภัยกันสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับก็ สอนโหลดเกมอะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับ มีเวลาว่างก็ มาลองแคสอะไรอย่างนี้ดูบ้างนะครับ ก็สำหรับ ใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ทางเพจของ AZ เขาก็ได้สร้าง เพจขึ้นมานะครับแล้วก็ให้คนที่อยากเล่น DayZ นะครับไปดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ วิธีง่ายๆนะครับก็แค่คุณก็แค่มี Steam กับคอมแค่นี้ครับก็เล่นได้แล้วนะฮะ สำหรับเพจ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับก็ ไปอ่านดูนะครับไปดูวิธีติดตั้งนะครับวิธีติดตั้งก็ไม่ได้ยากนะฮะ ก็ใครที่ติดตามผมก็จะรู้นะครับว่าแต่ก่อนน่ะผม เคยสอนโหลดไปนะครับแต่ว่า ขอพูดอะไรสักนิดนึงนะฮะ <laughs> ก็พูดสักหน่อยนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ชอบช่วงนี้ก็กอไป ข้างหน้าได้เลยนะครับ ก็จะบอกว่า แต่ก่อนเนี่ยผมเคยทำคลิปสอนโหลดไงแต่ว่า ทางแอดมินเขาอะ คือ เขายังไงอะ มันตัวเกมมันต้องอัปเดตเรื่อยๆครับเพราะว่าแบบอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน 0.60 ครับแต่ว่ามันยังไม่เต็มนะฮะ เป็น 0.60 แต่ยังไม่เต็มเวอร์ชัน 0.60 นะครับ อ่ะงงไหมเนี่ย <laughs> นะฮะ แอดมินเขาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมก็เลยไม่สอนโหลดเพราะว่าถ้าผมสอนโหลดเนี่ย บางตัว ที่อัปเดตแล้วเนี่ย คือ จะต้องโหลดใหม่ประมาณเนี้ยครับผมก็เลยไม่สอนโหลดนะฮะ โอเคเข้าใจนะครับ ก็ไม่ยากนะครับวิธีโหลดวิธีติดตั้งอะไรอย่างนี้ก็ไม่ยาก เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เพจไว้ให้นะครับแล้วก็ ไปโหลดกันมานะครับก็แค่มีแค่ Steam นะฮะ มี Steam แล้วก็คอมแค่นี้แหละครับคุณก็เล่นได้แล้วนะฮะ ก็โอเค ไปมันกันเลยครับจากที่บ่นมา พักหนึ่งนะฮะ โอเคครับ เปิดครับ โอเคครับผม เปลี่ยนเป็นปืน ปืนที่ผมถืออยู่เดี๋ยวแป๊บนึงกระตุกกระตุกนะครับมีอาการหน่วงเล็กน้อยนะฮะ รู้สึกว่าถ่ายคลิปนี่หน่วงเลยนะครับโอเคเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่3 นะฮะปืนที่ผมถืออยู่นี่จะเป็น Steyr AUG นะครับ เป็น AUG Automatic Rifle นะฮะ ก็ปืนนี้ที่ผมหามาได้จาก อะไรล่ะ จากรถมันระเบิดนะครับ รถของทหารนะครับ ได้ ระเบิดนะฮะ ผมก็เลยไปเอามานะครับ ก็ทางเซิร์ฟ ก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยไม่สอนโหลดนะฮะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอ ดูเข็มทิศก่อนนะครับ ว่าเราจะไปทางไหนนะครับ โอ้ คนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ ก็แน่นอนครับ ยิ่งเป็นช่วงตอนประมาณเนี้ยครับ ประมาณ6โมง7โมง7โมงเช้าอย่างเงี้ยครับ ก็ คนเล่นเยอะมากๆนะครับ โอเค ผมจะลงใต้นะครับ ผมจะลงใต้ โอเค ใช่ผมจะลงใต้ จะพูดบ่อยทำไมเนี่ย <laughs> โอเค ตอนนี้ผมอยู่ประมาณช่วงแถวๆนี้นะครับ ผมจะลงใต้ไปที่คามาโลโวนะครับ รู้สึกว่าคนเล่นเยอะนะครับ ไปครับ ทางใต้ทางนู้น ไป let's go ก็ถ้าคลิปนี้ผมตายก็จบเลยนะ ก็มาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ Let's go let's go ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็ ปัญหาก็ไม่ค่อยมีเยอะนะครับ แอดมินก็ ถามไปก็ตอบนะครับ ไม่ใช่ไม่ตอบนะ อันนี้จากที่ผมเล่นจริงๆนะ แอดมินเขา ดูแลลูกทีมดีมากนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟฟรีนะครับ ใครที่ไม่มีตังค์ซื้อหรือตังค์ไม่พออะไรไงก็เนี่ยครับ DayZ ตัวนี้พอจะช่วยได้นะครับ ลดปัญหา <laughs> นะครับ ประมาณนี้ โอเค ผมจะลงใต้นะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่คามาโลโวนะครับ ก็ตัวละครผมก็เล่นมาได้พักหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีของ อยู่ นิดนึงนะ ไม่ได้เยอะมาก เข้ามาในนี้ ปืนก็มีอยู่อันเดียวนะครับ ปืนมีอยู่เป็นอัคนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ .380 Winchester นะ เป็นปืน Winchester นะครับ แต่พอดีว่ามันไม่ค่อยแรงก็เลยเปลี่ยนเป็นอัคนะครับ เจออัคพอดีนะครับ เปลี่ยนเลยนะครับ ลูกกระสุนพร้อมครับ แล้วทำไมขึ้นโซ่สีแดงๆแล้วเนี่ย จะบอกนะเซิร์ฟลีอ่ะ อย่านะ เพิ่งเข้าเล่นเอง อย่านะ ก็เราจะลงไปที่คามาโลโวนะครับ ตรงเมืองตรงนี้ครับ เราน่าจะอยู่ช่วงไหนแล้วเนี่ย น่าจะประมาณช่วงเนี้ยครับ แถวๆเนี้ยแหละครับ เดี๋ยวก็ได้ยินเสียงทะเลกันนะครับ นั่นครับ รู้สึกว่า มองจากตรงนี้นะครับ ยังไม่เห็นทะเลหรอก แต่ว่าคาดว่าตรงนู้นครับ ไกลๆนู่น น่าจะเป็นทะเลนะครับ โอเค ผมต้องค่อยๆเลาะไปนะครับ สไตล์การเล่นผมจะเล่นแบบโลเพนะครับ ไม่ยิงมั่วซั่วนะครับ ถามก่อนค่อยยิงนะครับ แต่ส่วนมากที่ผมเจอนะ อันนี้เอาแบบตามประสบการณ์ของผมนะที่ผมเจอ คือเจอนี่ยิงอย่างเดียวครับ เอาเป็นว่าผมเล่นแบบยิงดีกว่า แต่ไม่ใช่ bandit นะครับ จะเป็น roleplay แต่ว่าเล่นแบบ เจอแล้วก็ยิงนะครับ สไตล์ก็ ไม่แต่ไม่ใช่ไปหายิงคนนะครับ แบบนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่สไตล์ผมนะครับ ตรงนี้มี deer stand นะครับ ขึ้นแป๊บ มีอะไรไหม ไม่มีครับ โอเค ทางนู้นทะเลแน่นอนครับ ทะเลแน่นอน ผมจะเข้าเมืองคามาโลโวนะครับ แต่เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเปิดแผนที่ก่อนครับ เราน่าจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ เห็นทะเลแล้ว มองไปทางนี้ก็เห็นทะเล ก็ผมต้องหาถนนเส้นนี้ให้เจอนะครับ จะได้เข้าไปใน <coughs> กลางเมืองเลยนะครับ คาดว่าถนนมันน่าจะอยู่ทางนู้นนะ นั่นไง น่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ ก็เอาชีวิตรอดไปด้วยกันนะครับ กับ ชายหนุ่มคนนึงครับที่ ติดเกาะ ไม่ใช่ติดเกาะสิ ประมาณว่า เฮ้ย รถ ได้ยินเสียงรถครับ รู้สึกว่าได้ยินเสียงรถนะครับ หรือหูผมฝาดเนี่ย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่านะครับ แป๊บหนึ่งขอปรับเสียงก่อนนะครับ เอฟเฟกต์ เบาลงหน่อยไหม ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่านะครับ เสียงมันดังไปหรือเปล่าเนี่ย close หูฝาดเองเหรอมั้งเนี่ยผมเนี่ย โอเคช่างครับ วิ่งต่อครับ โซแดงขึ้นอีกแล้ว เราต้องเดินให้ระวังนะครับ อันตรายนะครับ ผมรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ฮะ <laughs> ถนนน่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ทางนู่น จะไปดีไหมเนี่ย เมืองน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ หรือเปล่า เสียงซอมบี้ก็มีบั๊กเรื่อยๆนะครับ โอเค ไปครับ ผมตัดสินใจวิ่งผ่านเนี่ยแหละ ฝ่าไปเลยครับ <coughs> น่าจะอยู่ทางซ้ายเหรอ ถ้าเราอยู่ตรงนี้มองมาทางทะเลมันก็ต้องอยู่ทางซ้าย งั้นผมก็มาทางผิดแล้วทีเนี้ย ใช่ไหม กระโดด โอเค ผมควรถือปืนไว้ดีไหมเนี่ย ใช่เมืองไหมครับ น่าจะเข้าแล้วนะครับ ใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ ใช่เมืองนะครับ ตอนนี้เรา มาที่คามาโลโวแล้วนะครับ โอเค ค่อยๆย่องไปครับ ซอมบี้นี่ ซอมบี้ก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ มีเยอะด้วยครับ ถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆก็มีเยอะนะครับ โอเค ผมจะหาของแถวๆนี้ก่อนนะครับ แต่อันนี้ไม่น่าใช่เมืองใหญ่นะ เป็นเมืองเล็กๆ หาจุดสำคัญครับ ผมถือปืนไว้ดีกว่าครับ ถือปืนสิ โอเค กระโดด โอเค โอเคครับ ผมจะลองสำรวจแถวๆนี้ดูนะครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้เราเจอจุดสำคัญแล้วนะครับ เป็นสถานีตำรวจหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ เขาเรียกว่าอะไร นั่นไงโดนเปิดอยู่ด้วย ต้องมีคนมาเอาของไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่น่ามีคนอยู่ข้างบนนะครับ โอเค ผมจะเข้าไปดีไหมเนี่ย เมืองเล็กๆอย่างนี้ ก็อย่าไว้ใจนะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ โอเค ต้องค่อยๆไปครับ ค่อยๆค่อยๆนะครับ เฮ้ย มีศพคนตายครับผม เป็นซอมบี้หรือเปล่า เป็นทุยไม่ มันไม่ใช่ซอมบี้แน่นอนครับอย่างนั้นครับ นี่ครับ ผมกำลังจะบอกว่ามันโดนซอมบี้ตบหรือเปล่านะฮะ ผมรู้สึกว่าอันตรายแล้วนะครับตรงนี้ ขึ้นโซ่แดงอีกแล้วครับ ข้างบนนี้มีคนหรือเปล่าเนี่ย เสียวมากเลย ผมอยากไปเอาของเขานะครับ แต่ว่า ผมเสียวเลยสิ ไม่รู้ว่าข้างในไอ้ป้อมตำรวจเนี่ยมันจะมีคนหรือเปล่า ไม่น่ามีหรอกเนาะ เดี๋ยวดู player ก่อน นี่ครับ ไปครับผมว่าตัดสินใจ แล้วต้องไปให้ไวนะครับ โอเค ถ้าตายก็คือจบนะฮะ <laughs> ก็เล่นใหม่นะครับ ไม่ต้องคิดมากครับ เล่นใหม่นะครับ โอเค ไป ไปครับ เร็วเร็วเร็ว เช็ค โอเคครับ ตอนนี้มี shotgun นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ากระสุนเขาจะรูนหมดแล้วนะครับ shotgun อันนี้เป็นปืนเต็มด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว อันนี้ไว้แล้วก็ ถือไม่ได้เหรอ โอเค take นะครับ ผมจะถือ shotgun ไว้นะครับ ไปครับ ผมคิดว่ามันคงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ผมจะเข้าไปข้างในดี โอเค เข้าไปสักหน่อยก็ได้ ไม่ได้เสียหายนะครับ เสียวจังเลยเนี่ย shotgun นี่ใช้กระสุนอ้าว อ๋อ มันเอาเก็บไว้ข้างในได้นะฮะ โอ้เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เป็น อะไรเนี่ย MP ปืน shotgun นะครับ แป๊บนึงขอหาที่ดีๆก่อน ขอหาที่ดีๆเช็คก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ shotgun ผมไม่มีกระสุนนะครับ แต่ว่าผมมีกล่องกระสุน มาดูก่อน จะใส่เข้าไปได้ไหม โหลด เยี่ยมครับ ใส่ได้ มี 4 นัดนะครับ โอเคเยี่ยมเลยนะฮะ อันนี้โหสุดยอดเลยอะผมเก็บมาทันอะเนี่ยเป็นที่ใส่ลูกกระสุนของผมนะครับ เยี่ยมครับสุดยอดครับ โอเคงั้นผมจะซื้อลูกซองนี่แหละ เป็นMP 1133 shotgun นะครับ ทำไมมีเขียน with pistol อะไรสักอย่างนะอ่านไม่ออก <laughs> โอ้ เดี๋ยวเราไปทดลองกันนะครับ เราไปลองใช้กันดู แต่ก่อนอื่นเลยผมต้องรีบค้นตรงส่วนนี้นะครับ โอเค ผมต้องรีบ ตรงนี้มีคนตายอีกแล้วครับ อะไรกันยิงกันตายเหรอเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร อ่ะ โอเค คนนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไปครับ เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า ผมต้องรีบคว้าแล้วก็รีบออกไปนะครับ มี SKS ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ CR25 คือตอนนี้ผมอยากได้ปืนพกมากๆนะครับ โอเค แต่มันไม่มีนะครับ โอเค เราไม่ใช้ SKS หรอกนะฮะ โอเค ผมจะไม่ช้าที่จะออกไปนะครับ ผมต้องรีบเลยแหละครับ ไปครับ เข้าเมืองอย่างเดียวครับ เข้าป่าอย่างเดียวตอนนี้มีรถ มีรถ มีรถมาครับ มีรถมาครับ เราไม่อยู่แล้วครับ ไปครับ ตอนนี้มีคนครับ โอ้โห เจอคน What the fuck เจอคนนะผม เราต้องเข้าป่าแล้วครับ อย่าจอดรถนะ ขอร้องล่ะ วิ่งขึ้นป่าเลยครับ เข้าป่าเลยครับ อย่าให้เขาเห็นตัวนะครับ งานเข้าแล้ว โอเค ผมต้องรีบวิ่งครับ ไปให้ไกลที่สุดครับ ตอนนี้ ไปครับ วิ่งไปให้ไกลที่สุดนะครับ ไม่งั้นจะมีคนตามเรามาแน่นอนครับ <coughs> รู้สึกว่า อันนี้จากสัญชาตญาณของผมเลยนะครับ จากที่เล่นเกมนี้มานาน ผมคิดว่าเขาไม่มาคนเดียวแน่นอนนะครับ ต้องมาเป็นพรรคพวกนะฮะ ตรงนี้แพท FBI ได้ตายลงนะครับ ข้างล่างซ้าย โอเค ไปครับ ผมจะไม่อยู่เฉยๆนะครับ ต้องวิ่งหนีให้ไวนะครับ ผมว่าเขาต้องไล่ตามเราแน่นอนครับ ก็ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไล่นะครับ โอเค ผมไม่อยู่เฉยๆแน่นอน วิ่งหนีให้ไวครับ ไปครับ หนีเท่าที่จะหนีได้นะฮะ สถานการณ์แบบนี้ เส้นทางอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ หนีก่อนครับ ขึ้นไปทางนู้นก่อนเลยนะครับ เอาที่เขาหาเราไม่เจอนะครับ มีทางเดียวที่เขาหาเราเจอก็คือ โปนะฮะ มีทางเดียวนะครับ ก็คือโป แต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าโปหรอก โอเค ผมจะวิ่งตาม แนวนี้ขึ้นตรงเนินนู้นนะครับ ไปครับ รู้สึกว่าจะเป็นเนินกว้างโล่งด้วยครับ ผมไม่ดีเลยฮะ ผม โอ้ ผมวิ่งอย่างนี้ไม่ดีเลยครับ โอกาสที่เขาจะเห็นผมมันเยอะมากนะครับ ผมต้องวิ่งละ ไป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  แต่ถามว่าคุ้มไหมที่ไปเอาปืนนะครับ ก็คุ้มนะครับ ได้ MP เป็น shotgun นะครับ MP shotgun คุ้มนะครับ ข้างบนก่อนนะครับ ผมยังไม่มี scope เลยนะฮะ ใส่ต้องไปหา scope โอ้โห ตรงนี้เนินกว้างเลยนะฮะ ตรงนั้นมีอะไรล่ะ เป็นเขาเรียกว่า เสาสัญญาณ <coughs> เป็นเสาสัญญาณนะครับ จะไปดีหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ ผมต้องหนีเขาให้ไกลที่สุด ไปเลยแล้วกันนะ player ยังเยอะเหมือนเดิมครับ เล่นกับคนเยอะๆอย่างนี้ต้องตัดสินใจให้เร็วนะครับ เข้าไวออกไวนะครับ ตรงนั้นมี เสาสัญญาณ ผมจะไปเสาสัญญาณนะครับ จะมีคนหรือเปล่าเนี่ย ข้างหน้ามีบ้าน เล็กๆนะครับ เป็นเมืองหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอดูก่อน เรามาทางนี้ใช่ไหม เราหนีขึ้นมา ตามฝั่ง เรามาที่คามาโลโบหรือมาคาเมนกามาเมื่อกี้ ลองไปดูก่อน ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราค่อยเช็คอีกทีนะครับ ตอนนี้แผนที่ผมดูไม่ออกแล้วว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยขอหนีก่อนนะครับ หนีให้ไกลก่อน ไม่มีคนใช่ไหมในนี้แถวนี้ ผมจะขึ้นไปพักตรงบนเขานี้นะครับ โอ้วิ่งกว้างเลยผม ขอให้ไม่มีคนเถอะ ประตูไม่ถูกเปิดนะครับ โอเค ไม่มีคนหรอก ผมจะขึ้นมาอยู่ตรงข้างบนนี้นะครับ เป็นที่สุ่มกำบังไว้ดีนะครับ โอเค โอเค ผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าตัวละครจะเมื่อยนะครับ แล้วก็อาการ hydrate กับ energize ก็หายไปแล้วนะครับ ต้องกินเพิ่มครับ ขอกินเพิ่ม กินสักแป๊บหนึ่ง โอเค มาเช็คแผนที่กันครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมอยู่คามาโลโวนะครับ และทีนี้เราก็วิ่งนะครับ วิ่งขึ้นไป ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราน่าจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ คิดว่านะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ แต่ผมอยากไป military base ตรงนี้ครับ ตรงนี้น่าสนใจนะครับ เคยไปครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ได้ปืน ได้ชุดอะไรอย่างนี้มาเยอะเลยนะครับ คิดว่าเราน่าจะอยู่ช่วงนี้นะ ลองไปสักหน่อยไหม military base นะครับ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวก่อน Energize กับ Hydrate มาแล้วนะครับ กินเข้าไปอีก กินให้หมดนะครับ ผมก็เก็บอาหารมาไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ อันนี้มีอาร์คอยู่นะครับ โอเค กระสุนผมจะเก็บไว้ข้างในละกัน เอาเข้าไปข้างในเลย ผมก็ตอนนี้มีแม็กมาคารอฟนะครับ เป็นแม็กของปืนพกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแม็ก.22ของปืนอะไรสักอย่างนะครับ แต่เป็นปืนพกนะครับ ก็ได้ใช้แน่นอนครับ ถ้าหาปืนพกเจอนะครับ ก็โอเค สักแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ดูแผนที่ครับ ผมจะไป ตรง military base นะครับ ตรงช่วงนี้มันก็น่าจะอยู่ประมาณ ประมาณนี้นะครับ North East นะครับ หรือเปล่า ใช่ไหม ทางนี้ครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ เหนือ ใต้ ทางนี้ทางเหนือนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ โอเค ไปครับ ผมตัดสินใจถูกหรือเปล่าเนี่ย ผมไป military เนี่ย ก็ ตัดสินใจไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ โอเค นี่ไง อยู่ใกล้ๆเอง ใช่ไหม โอเค งั้น ผมคิดว่า อยู่ไปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ military base ก็เจอกันวันหน้านะครับ ก็คลิปนี้ <laughs> จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไม่กล้าเข้านะครับ ก็รู้สึกว่าคลิปก็นานพอสมควรแล้วนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ Goodbye ติดตามชมกันด้วยนะครับ